ผู้หญิงเนี่ย ไปลุกเล้าอยากจะขอให้จัดหน่อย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 
สาเหตุที่เลิกกันจริงๆคืออะไรอ่ะ
ก็นี่เนี่ยพี่
นอนไม่ตรงกันเงี้ยเหรอ
เขา ใช่พอนอนไม่ตรงกันปุ๊บเขาจะด่าผมแบบทำยังไงแรงมาก
แล้วเขามีความต้องการอยากจะให้คุณหลับนอนกันทุกคืน
ทุกคืน
ทุกคืนเลยเหรอ
ใช่
ไม่เว้นเลยเหรอ
บางคืนที่มีไปแล้วก็อยากจะมีอีก
เฮ้ย มันขนาดนั้นเลยเหรอ
จริง
จนคุณไม่ไหว
อะไรวะเนี่ย
ผมไม่ไหวจริงๆพี่ที่ผมหนี
เฮ้ย คือยังไงก็ต้องมีอะไรกัน
ถ้ากลับมาก็คือต้องมี
ถ้าไม่มีเคยขอได้ไหม
ไม่ไม่
ร้องขอชีวิตได้ไหมบอก
ไม่ได้พี่รับรับ
ร้องขอชีวิตไม่ได้เหรอ
นี่เอางี้ดีกว่าพี่หนุ่มหลับอยู่เขายังทำเลย
หลับอยู่
ใช่
ก็ลักหลับคุณ
ใช่
ผู้ชายเองเนี่ย
มากเกินไป
เขาอยู่เฉยๆแต่ผู้หญิงเนี่ย ไปลุกเล้าอยากจะขอให้จัดหน่อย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 ถ้าผู้ชายเขาไม่จัดเนี่ยแล้วเขาไปฟ้องเนี่ยว่าคุณไปบังคับเขาเนี่ยผิดไหมแก้ว
ผิดครับถ้าเกิดจัดบ่อยๆเกินกว่าวิสัยวิญญูชนทั่วๆไป
เออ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 
ที่จะรับได้ วันหนึ่งสามรอบสองรอบประเด็นผมว่ามันเกินไปครับ
แล้วเท่าไหร่มันถึงจะพอดีครับพี่
เออ
มัน มันต้องถามเจ้าตัว
สักวันละครั้งเนี่ย
ไม่ใช่ถ้ามันอาทิตย์หนึ่งสามครั้งอะไรยังก็ยังพอได้
เท่าไหร่ถึงจะพอดี
พอได้อยู่
เพราะว่า เพราะว่าผมว่ามันทำงานมันทำเยอะไง
มันเหนื่อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แม้มันเพลีย
ผมต้องขายบางทีขายผมว่าสิบสี่เมตรนะพี่หนุ่ม
หนูก็ไปขายของทุกวันนะ
เออ
หนูก็ยังเหนื่อย
เออ
เราก็เหนื่อย
ก็หนูชอบ
เขาบอกว่าการ
ทำไม
อ่ะ
การพักผ่อน
ก็นี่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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมจะอะไรนะ
เออเออ
ก็หนูชอบหนูผิด
อ่ะคุณหนูชอบหนูผิดเหรอ
เออเอา
มันไม่ผิดหรอกครับ
เออ
แต่ว่าบางครั้งต้องถามอีกฝ่ายหนึ่งด้วยว่าเขาเต็มใจไหมเพราะว่าบางครั้งเนี่ย มันฝืนกันไม่
เดี๋ยวนะมีคนเข้าข้างฝ่ายหญิงนะผมขออภัยนะ
พี่แก้วเขาก็ยอมตลอด
แรกแรกได้ไหม
ฮะ
เรื่องแหละ
แรกแรกเป็นไง
แรกๆเขาให้หนูได้ตลอดล่ะแล้วห้าปีหลัง
อ้าว
ไม่ใช่หรอกพี่
มันไม่ได้ล่ะ
แรกๆได้ตลอดใช่ไหม
ไม่ใช่ว่าให้ได้ตลอดคือนั่นแรกๆเขาไม่ได้อย่างนี้
โอ้ตายแล้วเอาไงดี
ไม่มีความต้องการอย่างนี้สูง
จริง
เออ
แรกๆก็คือ คือเรามีมีอะไรด้วยกันอย่างเงี้ยก็โอเคสองวันสามวันมีครั้งสองวันสามวันวันหนึ่งมีครั้ง
อืม
แต่แก้วยืนยันว่าแก้วไม่ได้ไปนอกใจไปมีหญิงอื่น
ไม่มีพี่
ไม่มีเลยเหรอ
ตั้งแต่เจอเขาผมเข็ดเลย
เมียขอมีเซ็กส์จนผัวต้องขอหย่า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ๋าไขปัญหาน้องสาวค่ะ จากที่แม่จ๋านะคะได้ดูข่าวนี้นะคะ จากแพลตฟอร์มหลายๆแพลตฟอร์มนะคะ โดยเฉพาะใน TikTok นะคะ ที่มีคนเข้ามาแชร์ไว้เยอะมากเลยนะคะ พออ่านคอมเมนต์แล้วนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยคอมเมนต์ก็จะเป็นไปในแนวทางเดียวกัน นั่นก็คือบูลลี่ฝ่ายหญิงค่ะ บอกว่าทำไมเป็นผู้หญิงไม่มียางอายคิดแต่เรื่องเพศ มีความต้องการทางเพศมากเกินไปหรือเปล่า ฝักใฝ่เรื่องเพศ น่าจะต้องไปหาหมอได้แล้ว อยากให้ทุกคนทำความเข้าใจนะคะ แล้วก็เปิดใจนะคะ การมีความต้องการทางเพศเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ เพราะในร่างกายของเราเนี่ยมันมีฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนหรือฮอร์โมนเพศชาย ซึ่งเป็นตัวขับเคลื่อนความรู้สึกทางเพศนะคะ อยู่แล้วค่ะ เป็นเรื่องปกติ ความมีมากมีน้อยของแต่ละคนก็คงจะไม่เท่ากันนะคะ และการที่คุณผู้หญิงคนนี้นะคะ เขามีความต้องการทางเพศนะคะ แล้วก็ต้องการทำกิจกรรมกับสามี แต่สามีไม่สามารถตอบสนองให้ได้เนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องผิดของผู้หญิงนะคะ แต่มันเป็นเพียงเพราะว่าผู้หญิงคนนี้นะคะ คุณวิเนี่ยเขาเจอคู่ที่ มีความต้องการไม่ตรงกันเท่านั้นเองค่ะ เพราะถ้าหากว่าคุณวินะคะเขาเจอผู้ชายที่มีความต้องการเท่าๆกัน ปัญหานี้มันก็จะไม่เกิดค่ะ มันก็จะไปด้วยกันได้ดีค่ะ แล้วทั้งคู่นะคะก็จะมีความสุขไปด้วยกันด้วยซ้ำค่ะ ความถี่ความบ่อยแค่ไหนมันไม่มีตัวเลขตายตัวค่ะ แต่ปัญหาของคุณวิมันเกิดเพราะว่าคุณวิเนี่ยเจอกับคู่นะคะ ที่มีความรู้สึกความต้องการไม่เท่ากันเท่านั้นเองค่ะ แล้วในกรณีของคุณวิเนี่ยถือว่าเป็นโรคเสพติดเซ็กส์หรือเปล่า ฝักใฝ่เรื่องเพศมากเกินไปหรือเปล่านะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ การมีเพศสัมพันธ์นะคะ ไม่มีตัวเลขกำหนดตายตัวค่ะ ว่ามีมากแค่ไหนถือว่าผิดปกติ มันขึ้นอยู่กับคู่ของเราด้วยว่าตอบสนองให้เราได้ไหมนะคะ และอีกกรณีหนึ่งนะคะสำหรับบางคนนะคะ ที่ชอบมีกิจกรรมทางเพศนะคะ เขาอาจจะไม่ได้มีภาวะเสพติดเซ็กส์แต่เขาอาจจะต้องการมีเซ็กส์เพื่อ ชดเชยบางอย่าง แก้ปัญหาบางอย่าง ซึ่งตัวเขาเองก็อาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำค่ะ เช่น คนที่มีความเครียด มีภาวะซึมเศร้านะคะ เพราะหลังจากที่มีกิจกรรมทางเพศเสร็จแล้ว เมื่อคุณถึงจุดสุดยอดนะคะ ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนหลายๆอย่างออกมาค่ะ เช่น ฮอร์โมนอะดรีนาลีน เอนโดรฟิน ออกซิโทซิน แล้วก็ฮอร์โมนอื่นๆอีกหลายตัวเลยค่ะ ที่ดีต่อสุขภาพ ดีต่อสมอง แล้วก็จิตใจของเรา ช่วยให้หลับสบาย ผ่อนคลาย ลดความเครียด ความรู้สึกมั่นคงในจิตใจนะคะ รู้สึกได้รับความรักและความผูกพันค่ะ และนั่นนะคะ ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาอยากมีเซ็กบ่อยๆ อยากมีเซ็กทุกวันค่ะ เพราะพอมีแล้วมันรู้สึกมีความสุข ผ่อนคลาย ลดความเครียด รู้สึกว่าตัวเองได้รับความรักความเอาใจใส่และถ้าเขานะคะได้เจอกับคู่นะคะ ที่มีความต้องการที่แบบ match กัน balance กันพอดีกันนะคะ ปัญหาเรื่องนี้มันก็จะไม่เกิดขึ้นค่ะ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรคะว่าเขาคนนั้นเนี่ยมีอาการเสพติดเซ็กเกิดขึ้น เริ่มมีอาการน่าเป็นห่วง แล้วมีความจำเป็นที่จะต้องได้รับการรักษาแล้ว ถ้าหากว่าการมีเซ็กหรือการช่วยตัวเองของคุณนะคะ มันเริ่มรบกวนการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ เช่นทำงานอยู่แล้วก็แอบไปช่วยตัวเองบ่อยๆ หรือ ปลุกสามีกลางดึกกลางดื่นนะคะ ให้ขึ้นมาทำกิจกรรม จนเขาเนี่ยไม่ได้หลับไม่ได้นอน หรือตัวคุณเองนะคะ แอบช่วยตัวเองหรือต้องการมีกิจกรรม จนตัวเองเนี่ยอ่อนเพลีย เพราะว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอน หรือช่วยตัวเองทำกิจกรรม จนได้รับบาดเจ็บ จนมีอาการบาดเจ็บที่อวัยวะเพศ มีแผลที่อวัยวะเพศ ไม่มีกระจิตกระใจที่จะทำอะไรเลยนะคะ ทำงานไม่ได้ เรียนหนังสือไม่รู้เรื่องนะคะ คิดแต่เรื่องเซ็กส์ คิดแต่การมีเพศสัมพันธ์ หรือแสดงออกถึงความต้องการทางเพศ ในสถานที่ที่ไม่เหมาะสม เวลาที่ไม่เหมาะสม ถ้าหากว่ามีอาการต่างๆเหล่านี้นะคะ มีพฤติกรรมแบบนี้ อาจเป็นสัญญาณว่าคุณมีอาการเสพติดเซ็กส์มากเกินไป ควรจะเข้าพบแพทย์ค่ะ แม่จ๋าอยากจะฝากทุกคนไว้นะคะ ก่อนที่จะตัดสินใคร บูลลี่ใครนะคะ พิจารณาให้ดีก่อนนะคะ ว่าเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่า เขามีปัญหาสุขภาพไหม หรืออาจเป็นเพียงเพราะว่าเขาเจอคู่ที่มันไม่แมทกันเฉยๆนะคะ ถ้าหากว่าคู่มีความต้องการเท่ากัน ปัญหามันก็ไม่เกิด ไม่ต้องออกมาเป็นข่าว แล้วแถมเขาทั้งคู่ยังมีความสุขไปพร้อมๆกันอีกด้วยค่ะ หากมีปัญหาอยากปรึกษาทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ ขอให้ทุกคู่มีความสุข Go to the moon ไปด้วยกันค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ